สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่10เมษายน2564นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้สนับสนุนหลักสบอเวท279ลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ @sbb279 มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @sbb279 แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับในนั้นก็จะมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับวงการมวยมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับมวยเปลี่ยนมวยถอนใครเข้ามาเสียบแทนรวมไปถึงกระแสเรตในแต่ละวันนะครับเราก็มีมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับเรียกได้ว่าข้อมูลมวยข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยต่างๆนะครับเรามีมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับในเพจ Facebook มุมสังเวียนฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับเพจ Facebook มุมสังเวียน เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่10เมษายน2564นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับวันนี้ผลงานการประกบคู่มวยนะครับเป็นหน้าที่ของเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับประธานกลุ่มพลังใหม่โปรโมเตอร์ในศึกสอสมหมายนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้อัดแน่นไปด้วยมวยรอบเลยนะครับเพราะว่ามีมวยรอบให้ลุ้นกันถึง3คู่เลยทีเดียวนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1นี้เป็นมวยรอบ ท็อปวันนะครับมวยมันพันดุครั้งที่3นะครับมวยมันพันดุครั้งที่3นะครับแล้วก็เป็นการเปิดตัวด้วยนะครับวันนี้ชกกันในสาย A นัดแรกนะครับต้องบอกว่ากติกาของมวยรอบท็อปวันก็ยังคงเช่นเดิมนะครับแบ่งเป็น2สายสายละ4คนนะครับแล้วก็พบกันหมดในสายนะครับดูว่าคะแนนใครดีที่สุดอันดับ1แล้วก็อันดับ2ก็จะเดินหน้าเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายนะครับวันนี้พบกันในรอบ ในสาย A ก่อนนะครับสาย A นัดแรกของทั้งคู่นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือนนทชัยนะครับจิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือเพชรสมหวังอประเสริฐนะครับหรือว่าชออาจารบุญพิกัด138ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนนทชัยนี่นักชกวัย 21 ปีจากจังหวัดชุมพรนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีนะครับโดยมีคุณสมเจตแว่นแก้วนะครับซอเอสุนทิโลหะพืชเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับกุหลาบขาวณนนทชัยนะครับทีมสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยอาวุธหลากหลายครบเครื่องเลยนะครับเตะขวาต่อยขวาเตะนำปั้มตามนะครับในล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ 3 ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนนทชัยนะครับชนะน็อกยก3ใบไผ่โยธาลักษณ์มวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแพ้คะแนนเพื่อไทยพอพนมพรที่จังหวัดนนทบุรีนะครับล่าสุดนี้สะดุดนะครับแพ้คะแนนให้กับแรมโบ้เล็กต่อโยธาที่มวยดีวิถีไทยนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ชนะ1แล้วก็แพ้2นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรสมหวังนะครับนักชกวัย 20 ปีนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอประเสริฐนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษโดยมีคุณประเสริฐบัวทุมนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะน้ำปั้มตามนะครับในล็อกลัดมัดตีนะครับ เหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแล้วก็ดีกรีนี้ก็คือแชมป์มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่1เลยนะครับดีกรีนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรสมหวังนะครับ ชนะคะแนนมานะชัยโอบางนาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็คว้าแชมป์มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่1นะครับหลังจากนั้นก็ไปแพ้น็อกยก4ให้กับจอมพิฆาตสิทธิ์เชฟบุญธรรมที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับหายไป10 เดือนนะครับกลับมาไฟล่าสุดก็ยังสะดุดอยู่นะครับโดยที่แพ้คะแนนให้กับเพียงพอววังพรมที่เวทีมวยรังสิตนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ชนะ1แล้วก็แพ้2ฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรสมหวังนี่ต้องบอกว่าเที่ยวนี้ไม่ได้ฟิตซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์นะครับน่าจะกลับไปฟิตซ้อมอยู่ที่บ้านเกิดอยู่นะครับที่ค่ายเดิมก็คืออประเสริฐนะครับเพราะว่าเที่ยวนี้มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่3นะครับทีมงานช.5 พยัคฆ์นะครับส่งนักมวยเข้าประกวดด้วย1รายนะครับนั่นก็คือชาติมังกรช.5 พยัคฆ์นะครับแล้วก็อยู่สาย A ด้วยนะครับอยู่สายร่วมเดียวกับเพชรสมหวังเลยนะครับสัปดาห์หน้าก็น่าจะได้เห็นฝีไม้ลายมือนะครับเพชรสมหวังก็เลยต้องกลับไปฟิตซ้อมอยู่ที่อประเสริฐที่บ้านเกิดที่ศรีสะเกษนะครับอยู่ในความดูแลของอาจารย์ประเสริฐบัวทุมนะครับ คู่นี้เทียบกันที่ร่างกายนะครับต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับนนทชัยดูว่าร่างกายน่าจะดูดีกว่านะครับชกสม่ำเสมอมากกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญพิกัด138 ปอนด์นะครับเป็นเวทธรรมชาติของทางด้านฝ่ายแดงนนทชัยด้วยนะครับ138ถึง140 141 142นี่เป็นน้ำหนักธรรมชาติของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชกอยู่เป็นประจำนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรสมหวังนี่ไฟสุดท้ายที่แพ้คะแนนให้กับเพียงพอววังพรมนะครับชกไว้แค่133 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับวันนี้ต้องมาชก138 ปอนด์ก็ดูว่าเป็นน้ำหนักที่ปล่อยๆนะครับไม่ใช่น้ำหนักธรรมชาตินะครับเวทพิกัดเสียเปรียบนะครับฝ่ายน้ำเงินดูว่าเวทพิกัดดูเสียเปรียบเพราะว่าฝ่ายแดงนี่นนทชัยจิตเมืองนนท์เป็นเวทพิกัดธรรมชาติอยู่แล้วนะครับฉะนั้นคู่นี้นะครับผมก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับเวทพิกัดดูได้เปรียบร่างกายเคลื่อนไหวเป็นประจำมากกว่านะครับร่างกายดูดีกว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรสมหวังอประเสริฐไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับนนทชัยจิตเมืองนนท์ ส่วนคู่ที่2นะครับก็ยังเป็นมวยรอบนะครับโดยเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่9นะครับคนแพ้นี่ตกรอบทันทีส่วนคนชนะก็จะเดินหน้าเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดศิลาช5พยัคฆ์นะครับหรือว่าเจ้ายอดนักรบพอบุญสิทธิ์นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลามดำศูนย์กีฬานาไม้ไผ่นะครับพิกัด118 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงยอดศิลานี่นักชกวัย 20 ปีนะครับจากนครราชสีมานะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์จังหวัดปทุมธานีนะครับโดยมีเสี่ยชายสุโขทัยพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยเพศจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับหลักเหลี่ยมดีดักเตะดักแทงเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงนะครับในไล่แขนขวางค้ำแทงแรงนะครับศอกสวนอันตรายเลยนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงยอดศิลานะครับก็มีแพ้คะแนนอิทธิพลสิงห์มาวินที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาที่เวทีมวยรังสิตล่าสุดนะครับก็ยังโชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนเพชรนำชัยหนอธนานัทที่เวทีมวยรังสิต3ฟอร์มหลังนี่แพ้1แล้วก็ชนะ2นะครับฟอร์มนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินฉลามดำศูนย์กีฬานาไม้ไผ่นะครับนักชกวัย 20 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับโดยมีเสี่ยเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเกียรติพิรุณแทนทรัพย์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับคู่นี้ซ้ายกับขวาเจอกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินฉลามดำนี่เป็นมวยขวาแบบประเภทเกิดเปิดเกมนะครับเข่าในเหนียวเข่าอาชีพเฉิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับเดินปั้มจับตีล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันเลยนะครับโดยที่3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินฉลามดำนะครับก็มีชนะคะแนนหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาที่ราชดำเนิน หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนการชัยจิตเมืองนนท์นะครับที่ราชดำเนินแล้วก็หายไปเลยนะครับหายไป1ปีนะครับกลับมาไฟล่าสุดก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับชนะคะแนนยอดมงคลปอเพชรไข่แก้วที่เวิลด์สเตเดียมนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ฟอร์มไม่แพ้กันนะครับคือชนะ2แล้วก็แพ้1ฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันคู่คี่สูสีนะครับคู่นี้วัดกันที่นอกกับในนะครับฝ่ายแดงยอดศิลาประเภทวงนอกอาวุธเร็วจัดมากนะครับชิงทำก่อนต้นๆนี่ถือว่าออกนำไปก่อนแน่นอนนะครับถ้าจะลุ้นฝ่ายน้ำเงินฉลามดำก็ต้องลุ้นไปปลายนะครับเพราะเป็นประเภทเข่าในเหนียวแน่นเลยนะครับเดินปั้มจับตีนะครับแต่ว่าชกก็มีชกหยุดหยุดร่างกายดูว่าชกไม่สม่ำเสมอร่างกายดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งมองดูว่าฝ่ายแดงได้เปรียบก็คือเรื่องบรรยากาศนะครับเพราะว่า ทีมงานช.5 พยัคฆ์น่าจะมาเต็มมุมแน่นอนนะครับแล้วก็ลูกพี่ของทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดศิลาก็คือเสี่ยชายสุโขทัยนะครับเป็นหนึ่งในทีมโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ฉะนั้นบรรยากาศของทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูจะได้เปรียบนะครับยอดศิลาช.5 พยัคฆ์ดูจะได้เปรียบนะครับคู่นี้ต่างศึกต่างสายด้วยนะครับเพราะว่าฝ่ายแดงนี่ชกอยู่ที่ศึกกลุ่มพลังใหม่อยู่ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินฉลามดำนี่ชกอยู่แถวศึกหวันทรงชัยนะครับวันนี้ดูบรรยากาศของทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดศิลาดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าลูกพี่ก็หนึ่งในโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายก็น่าจะสม่ำเสมอมากกว่าร่างกายน่าจะได้เปรียบนะครับยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่านะครับสุดท้ายแล้วน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านฉลามดำศูนย์กีฬานาไม้ไผ่ไปแบบคู่คี่เลยนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าคู่คี่มากๆเลยนะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดศิลาช.5 พยัคฆ์ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็ยังเป็นมวยรอบนะครับโดยเป็นมวยรอบอีซูซุคัพครั้งที่31นะครับรอบตัดเชือกนะครับคนชนะก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศกับทางด้านเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิทันทีนะครับเนื่องจากว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเฮอร์คิวลิสก็สามารถเอาชนะคะแนนทางด้านเอ็กตร้าแล้วก็ไปยืนรอชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับคู่นี้คนชนะก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุคัพครั้งที่31กับเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะไปชิงอันดับ3นะครับกับเอ็กซ์ตร้าลองสมัครอบจ.อุดรนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรมณีพอหลักบุญนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธงชัย TBM ยิมนะครับพิกัด138ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรมณีนักชกวัย22 ปีจากอุบลราชธานีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด99นะครับโดยมีเฮียตีนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็มีพันตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะครับให้การสนับสนุนเป็นมือขวานะครับมือครบเครื่องเลยเปิดเกมตีนหน้าแรงนะครับในไล่แขนล็อกรัดมัดตีเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับฟอร์มสดด้วย4ไฟสุดท้ายนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็มีชนะคะแนนธีระเดชช.5 พยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชนะคะแนนเอ็กตร้ารองสมัครอบจ.อุดรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดก็ชนะคะแนนก้องธรณีส.สมหมายที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับต้องบอกว่า4ไฟสุดท้ายเลยนะครับชนะรวดเลยแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวนะครับในมวยรอบอีซูซุคัพครั้งนี้ครั้งที่31นะครับที่ชนะรวดแบบ 100% ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นหนึ่งเดียวเลยสำหรับเพชรมณีพอหลักบุญต้องบอกว่าฟอร์มสดร่างกายดีมากๆเลยช่วงนี้ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธงชัยนักชกวัย 20 ปีจากสุราษฎร์ธานีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ TBM ยิมนะครับโดยมีเสี่ยตั้มนะครับกีรติเจริญลาภเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับเป็นมวยขวาประเภทสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับไล่แขนขวางแทงแรงศอกคมเลยนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรธงชัยก็มีชนะน็อกยก4นะครับไตรเทพปอเตลกุลที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนยอด IQ PK แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนให้กับเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังนี่ชนะ2แล้วก็แพ้1ฟอร์มก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าฟอร์มดูอาจจะไปรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมณีพอหลักบุญนิดหน่อยนะครับพอต้องอย่างที่แจ้งไว้แล้วนะครับเพชรมณีฝ่ายแดงนี่ ชกในรอบนี้ชนะรวดหมดเลยนะครับแบบ 100% นี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวด้วยนะครับฉะนั้นดูว่าร่างกายดูดีมากๆเลยนะครับคู่นี้เข่ากับเข่าด้วยกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะได้เปรียบเรื่องสรีระเรื่องรูปร่างนะครับแต่ว่าร่างกายนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงเพชรมณีแน่นอนนะครับเพราะว่า ชกในรอบนี้ยังไม่แพ้ใครเลยชนะรวดแบบ 100% เต็มเลยนะครับฉะนั้นดูว่าร่างกายน่าจะดูได้เปรียบนะครับฟอร์มก็ดูดีกว่าด้วยนะครับการยืนระยะคงจะมั่นคงกว่านะครับบทเปลี่ยนไปแล้วปลายๆนะครับผมชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรมณีพอหลักบุญนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรธงชัย TBM ยิมพร้อมกับเข้าไปชิงชนะเลิศกับเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิในมวยรอบอีซูซุคัพครั้งที่31ได้สำเร็จนะครับคุณที่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมณีพอหลักบุญ ส่วนคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือสตอเพชรพัชระอาคาเดมี่นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คือเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบนะครับพิกัด112 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงสตอนี่นักชกวัย17 ปีจากอุบลนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติชูไทยนะครับใกล้ๆวันชกก็จะมาทำน้ำหนักต่อที่เพชรพัชระอาคาเดมี่นะครับโดยมีเสี่ยพัชระภูนทานะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยครบเครื่องเลยนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับในไล่แขนล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูดุดันศอกสวนอันตรายด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับสตอก็มีแพ้น็อกยก4นะครับอนันตชัยคิตตี้มวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนฟ้าประธานแทนเทเลคอมที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยก4ชัดชัยอลิสากุปที่ราชดำเนิน3ฟอร์มหลังนี่แพ้1แล้วก็ชนะ2นะครับฟอร์มนี้ถือว่าค่อนข้างดีด้วยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนิพนธ์นะครับ นักชกวัย 16 ปีจากจังหวัดสงขลานะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ศักดิ์ชรบนะครับที่จังหวัดสงขลานะครับไกลๆวันชกก็จะมาทำน้ำหนักต่อที่เกียรติกำธรเอนนี่มวยไทยนะครับอยู่ในความดูแลของสารวัตรแกะนะครับพันตำรวจตรีธีรวัฒน์ชูกรนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็มีเสี่ยปิงเอนนี่มวยไทยนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมอีกทีนะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยครบเครื่องนะครับหมัดต่อยแรงนะครับหมัดนี่ต่อยได้คมแล้วก็แม่นนะครับต่อยท้องสลับใบหน้านะครับวงในก็มีสลับล็อกรัดมัดตีเนี่ยแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับเป็นมวยที่ใช้หมัดออกหมัดได้ค่อนข้างดีนะครับแม่นคมแล้วก็หนักแรงด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าฟอร์มสดด้วยนะครับ3ฟอร์มสุดท้ายยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรนิพนธ์นะครับก็มีชนะคะแนน100,000นะครับวอเซียนคีรีที่หาดใหญ่ หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรภูเก็ตกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดก็ยังโชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนเพชรแท้สอวังเสือที่ราชดำเนิน3ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับ4ฟอร์มสุดท้ายนี่ต้องบอกว่ายังไม่แพ้ใครเลยนะครับฟอร์มสดมากๆเลยช่วงนี้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรนิพนธ์นะครับแต่ว่าถ้าเปรียบกันที่ชื่อมวยนะครับก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสตอเพชรพัชระอาคาเดมี่นะครับดูว่าได้เปรียบเรื่องชื่อมวยเรื่องกระดูกมวยนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเคยมาวาดลวดลายเคยขึ้นมาชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านสตอนี่ชกเป็นคู่ที่4นะครับวันนั้นถ้าจำได้ก็แพ้น็อกยก4ให้กับอนันตชัยคิตตี้มวยไทยไปนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรนิพนธ์นี่มาชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ไฟล่าสุดนี้ก็ชกเป็นคู่ที่5หลังถ่ายทอดสดนะครับหลังถ่ายทอดสดเป็นคู่ที่5คู่ประกอบรายการนะครับฉะนั้นเรื่อง ชื่อมวยเรื่องกระดูกมวยก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสตอเพชรพัชระอาคาเดมี่ดูจะได้เปรียบเรื่องชื่อมวยนะครับแต่ว่าเรื่องร่างกายต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนิพนธ์ช่วงนี้ต้องบอกว่าร่างกายดีมากๆเลยสดมากๆ4ไฟสุดท้ายนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมชอบไปที่กระดูกมวยชื่อมวยอย่างทางด้าน ฝ่ายแดงนะครับสตอเพชรพัชระอะคาเดมี่ดูว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับน่าจะได้เปรียบกระดูกมวยนิดๆนะครับบทเบียดไปแล้วนะครับน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่นี้น่าจะออกมาในรูปแบบคู่ขี้อีกหนึ่งคู่นะครับแต่ว่าผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสตอเพชรพัชระอะคาเดมี่ สำหรับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3นะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่10เมษายน2564นะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงนะครับสืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งนึงนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปเลยนะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆอีกประการหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ Social Distancing นะครับอย่าลืมนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ โควิดยังไม่หายไปจากเรานะครับยังอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่เองนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมานี่ผู้ติดเชื้อแตะหลักร้อย200ถึง300มา 2-3 วันแล้วนะครับฉะนั้นยังไม่ประมาทเด็ดขาดนะครับโควิดนี่ยังอยู่ใกล้ตัวเราอยู่เลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ3ประการนี้ทำเป็นประจำนะครับผมเชื่อว่าท่านจะปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับการ์ดต้องตั้งขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ